สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ศุกร์ที่ 26 เมษายน 2556 นะคะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการหอกระจายข่าว คุณเจนจากสุขทนและดิฉันฟาริดาหล่อประชากุลดำเนินรายการค่ะ
ในพื้นที่ภาคใต้มีรายงานด่วนแจ้งเข้ามานี่นะครับ เกิดเหตุปะทะในพื้นที่จังหวัดยะลา ทำให้มีคนร้ายนะครับเสียชีวิต3รายด้วยกัน อันนี้เหตุเกิดเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เอง โดยทางเจ้าที่ทหารและตำรวจตระเวนชายแดนนี่นะครับได้สนธิกำลังกันเข้าไป ตรวจสอบพื้นที่ หมู่ 9 บ้านเจาะบันนันตังอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลา หลังสืบทราบว่ากลุ่มคนร้ายลอบวางระเบิดรถของนายอิสราทองทวัฒน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาที่เสียชีวิตพร้อมกับนายชวลิตชัยเลิกป้องกันจังหวัดและก็มีอสบาดเจ็บ1คน เหตุเกิดที่บริเวณถนนสายยะลาเบตงอำเภอบันนังสตาเมื่อวันที่ 5 เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งตามรายงานข่าวก็ทราบมาว่ากลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุระเบิดรถท่านรองผู้ว่าก็มาหลบซ่อนตัวในหมู่บ้านเจาะบันตัง เจ้าที่ทหารและตำรวจตระเวนชายแดนก็เลยเข้าไป ติดตามค้นหา นะครับ พอเข้าไปนี่คนร้ายก็ไหวตัวทัน
ค่ะ
จนเกิดการปะทะกันขึ้นมา ทำให้ฝ่ายคนร้ายนี่เสียชีวิตไป3คน นอกจากนี้ยังสามารถตรวจยึดอาวุธปืนสงครามได้อีกเป็นจำนวนมาก ขณะที่เจ้าหน้าที่ก็ปลอดภัยทุกนายนี่นะครับนี่เป็นรายงานเบื้องต้นนะครับคนร้ายเสียชีวิต3คาดว่าน่าจะเป็นคนร้ายที่ก่อเหตุระเบิดรถท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาที่เสียชีวิตไปท่านอิสราทองทวัฒน์และก็ท่านชาวลิตชัยเลิกป้องกันจังหวัด
ค่ะ ขณะที่ในส่วนของพื้นที่ในจังหวัดปัตตานีเองก็มีความตึงเครียดเหมือนกันนะคะคุณเจนจักรอย่างที่เมื่อวานเราได้นำเสนอไปนะคะว่ามีข่าวแจ้งเตือนจากหน่วยข่าวกรองเรื่องของรถต้องสงสัยนะคะแล้วก็วันนี้มีการพบรถยนต์อิซูซุสีบรอนซ์นะคะหมายเลขทะเบียนบค
นี่นะครับ ครับ
8000 ปัตตานีแล้วก็เป็นรถที่มีการประกาศออกมาก่อนหน้านี้นะคะว่าเป็นรถต้องสงสัยที่อาจจะนำมาก่อเหตุคาร์บอมนะคะก็ไปปรากฏในพื้นที่แล้วก็ตรงกับที่มีการแจ้งรถหายคุณเจนจัด
ครับ
เขาแจ้งกันไว้เมื่อวันที่ 15 มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็ตรวจสอบแล้วว่าตรงนะคะแล้วก็ล่าสุดมีการแจ้งเตือนสกัดจับรถคันนี้แล้วนะทุกเส้นทางเลยค่ะที่คาดว่าอาจจะใช้เป็นเส้นทางหลบหนีแล้วก็เน้นเรื่องของการออกหาข่าวความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบนะคะเพราะว่าเกรงอาจจะฉวยโอกาสในช่วงนี้ที่ครบรอบ 9 ปีคือเซะในการก่อเหตุได้ค่ะ
ครับ อีซูซุสีบรอน
ค่ะ
สีบอล
ค่ะ
ทองนะครับเลขทะเบียนบอใบไม้คอควาย800ปัตตานี
ค่ะ
อันนี้ครับทั้งสองเรื่องเดี๋ยวค่อยติดตามรายละเอียดกันอีกครั้งในช่วงข่าวของรอบวันทันเหตุการณ์แล้วกันนี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ